นายแพทย์สิทธิพรบุญยนิต นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เปิดเผยว่า ข้าวอัลตราซาวด์เป็นเจลทางการแพทย์ที่ใช้เป็นตัวกลางส่งผ่านคลื่นเสียงความถี่สูงของคลื่นอัลตราซาวด์เพื่อตรวจวิเคราะห์อวัยวะภายในร่างกายผู้ป่วย โดยเจลทำหน้าที่เป็นสารหล่อลื่นระหว่างหัวตรวจที่โค้งมนของเครื่องอัลตราซาวด์กับผิวหนังของมนุษย์ โดยข้าวอัลตราซาวด์เกิดจากการนำข้าวเจ้ามาเป็นวัตถุดิบหลักในการผสมร่วมกับสารละลายกลีเซอรีน สารโซเดียมไฮดรอกไซด์ สารเมทิลพาราเบน และน้ำตาลซูโครส มีความเป็นกรดด่าง ความชื้นสัมผัส ความหนืด และความเหลวของเจลตรงตามมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ สามารถทำความสะอาดผิวหนังได้ด้วยน้ำเปล่า กลิ่นไม่ฉุน ขณะที่คุณภาพของภาพอัลตราซาวด์เมื่อได้นำไปทดสอบใช้งานจริงในมนุษย์ พบว่าเจลอัลตราซาวด์จากข้าวเจ้า มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สร้างภาพจำลองได้ความคมชัด มากกว่าเจลอัลตราซาวด์จากต่างประเทศ ทั้งนี้แนวคิดที่เลือกข้าวเจ้ามาเป็นวัตถุดิบ เนื่องจากข้าวเจ้าเป็นสารอินทรีย์ เมื่อมีความชื้นปนอยู่มาก จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ไปส่งเสริมการเติบโตของจุลชีพ และมอดแมลง ทำให้องค์ประกอบของข้าวทุกส่วนบูดเน่าได้โดยเร็ว ซึ่งการลดความชื้นในข้าวเปลือกจะเป็นวิธีพื้นฐาน เพื่อช่วยถนอมข้าวในเรื่องของระยะเวลาการเก็บรักษา ทั้งนี้ทีมวิจัยได้ร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีการผลิต ที่มีการขึ้นทะเบียนกับสินค้าทางการแพทย์ ที่ออกแบบโดยกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งปัจจุบันได้เริ่มผลิตสินค้าต้นแบบตามระเบียบเครื่องมือแพทย์ และการดำเนินการทางตลาด โดยทดลองจำหน่าย และจ่ายแจกผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์คิดค้น ให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศได้ทดลองใช้ นอกจากนี้ข้าวอัลตราซาวด์เครื่องมือแพทย์ที่ทำจากข้าวเจ้า ยังได้รับรางวัลผลงานสิ่งประดิษฐ์คิดค้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดี สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์จากวช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมอีกด้วย